นักวิทยาศาสตร์ค้นพบกุ้ง lobster ที่อาศัยอยู่บนบกบนเกาะแห่งหนึ่งในออสเตรเลียเกาะภูเขาหินรูปร่างคล้ายพีระมิดที่อยู่นอกชายฝั่งของประเทศออสเตรเลีย เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดหนึ่งที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งสัตว์ตัวนี้คือ tree lobster และถึงในชื่อจะมีคำว่า lobster แต่เสียใจด้วยครับมันไม่ใช่กุ้ง เพราะมันเป็นแมลงในตระกูลเดียวกับตั๊กแตนกิ่งไม้ พวกมันเคยอาศัยอยู่อีกเกาะหนึ่งที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ แต่ก็ได้สูญพันธุ์ไปเนื่องจากมีหนูหลุดเข้ามาอยู่บนเกาะในช่วงยุคล่าอาณานิคม และถูกประกาศว่าพวกมันได้สูญพันธุ์ไปแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วอีก แปดสิบ ปีต่อมาในปี สองพันหนึ่ง ก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์สองคนไปค้นพบพวกมันอีกครั้งบนเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่ห่างออกไปจากเกาะเดิมไม่กี่ร้อยกิโลเมตร ซึ่งพวกเขาพบเพียง ยี่สิบสี่ ตัว และเชื่อว่านี่คือ tree lobster กลุ่มสุดท้ายของโลก นักวิทยาศาสตร์สองคนนั้นยังได้นำพวกมันบางส่วนกลับมาเพาะพันธุ์ต่อ จนตอนนี้ก็ออกลูกออกหลานมานับหมื่นตัวแล้ว ลักษณะของมันจะมีลำตัวยาวถึง ยี่สิบ เซนติเมตร ตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมีย แต่จะมีขาหลังที่ใหญ่กว่ามาก ส่วนเรื่องที่มันไปอยู่บนเกาะเล็กๆแห่งนั้นได้ยังไง จนถึงณตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัด แต่คาดว่าพวกมันน่าจะติดมาบนเรือที่เคยแวะพักบนเกาะนั้น เพราะในสมัยก่อนพวกมันถือว่าเป็นเหยื่อตกปลาชั้นดีเลยก็ว่าได้